โลกอาจไม่เข้าใจในความเชื่อของเรา แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันคือเรื่องที่ผิด เรื่องราวของบาทหลวงใหม่ไฟไม่แรง ที่จู่ๆเขาก็ต้องมาเข้าหลักสูตร วิชาการไล่ผีปีศาจทั้งที่ตัวเขาเองก็ไม่เคยเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจเลยสักนิดมิหนำซ้ำบาทหลวงหนุ่มคนนี้ก็ยังเคลือบแคลงสงสัยในเรื่องของพระเจ้าทั้งที่ตัวมันเองก็เป็นบาทหลวงแท้ๆเออผีก็ไม่เคยเห็น พระเจ้าก็ไม่เคยเจอ แล้วจะให้เชื่อได้ไง และเรื่องราวของบาทหลวงใหม่ไฟไม่แรงที่จะต้องมาปราบผีจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ คนไล่ผี ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา Tiger Premium บริการ YouTube Premium ของแท้ ไม่ว่าจะดู YouTube หรือฟังเพลงใน YouTube Music ก็ไม่มีโฆษณามาคั่น ให้จุกจิกกระดองใจ และไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็ใช้งานได้ทั้งหมด จ่ายแค่เดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมการสมัครก็แสนจะง่ายดายเพียงแค่จิ้มเข้าไปที่ลิงก์คอมเมนต์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือถ้าชอบแอดไลน์ก็แอดไปที่ แอท ไทเกอร์ช็อป
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่เด็กน้อยคนนี้ เขามีชื่อว่าไมเคิลโควักเรียกสั้นๆว่าบักไมค์เขาเป็นเด็กธรรมดาบ้านๆทั่วไป ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น หรือแปลกประหลาดพิสดารแต่การใช้ชีวิตของบักไมค์มันก็ค่อนข้างจะแปลก ตรงที่บักไมค์จะต้องช่วยป๊าป๊าทำงาน ซึ่งเป็นงานที่คนปกติทั่วไป ก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะทำนั่นก็เพราะป๊าป๊ามีอาชีพเป็นสัปเหร่อที่ต้องทำการจัดเตรียมศพก่อนที่จะทำพิธีทางศาสนา ก็คือจะต้องมาเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อตั้งแต่ยังเด็กยังเล็กแถมบักไม้หน้าเมินก็ยังมีโอกาสได้ทำศพของเด็กแม่ที่ตายตั้งแต่อายุยังน้อย บักไม้ก็เลยเสียอกเสียใจ แถมยังทำให้มันกลายเป็นคนสิ้นศรัทธา เพราะมันอุตส่าห์นับถือพระเจ้า แต่เด็กแม่ต้องมาตาย โดยที่พระเจ้าก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย มีหนำซ้ำทุกคนยังพูดว่ามันคือประสงค์ของพระเจ้า บักไม้ก็เลยใช้นิ้วงอกางเขน เพื่อลงโทษพระเจ้า ในข้อหาที่พรากหมาม้าของมันไป เออนี่คือประสงค์ของกู หลายปีผ่านไป บักไม้ในวันนั้นก็กลายมาเป็นบักไม้ตัวบักควายในวันนี้ และตอนนี้บักไม้น้ำเมินก็มาทำศพให้กับแม่สาวคนนี้ ที่ตายจากการเลิกหายใจแบบเลิกหายใจด้วยตัวเอง ซึ่งบักไม้ก็สังเกตเห็นสร้อยข้อมือแปลกๆ แต่มันก็ไม่ได้ข้องใจอะไร และทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อต่อไป เพราะมันคือธุรกิจครอบครัว ส่วนในด้านการศึกษาของบักไม้ มันก็เรียนเหมือนกับคนปกติ แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางชีวิตจะบีบให้บักไม้ต้องมาเรียนในด้านศาสนา เพราะถึงแม้ว่าลูกค้าซึ่งเป็นศพจะหลั่งไหลมาให้มันทำแบบไม่ขาดสาย รายได้มันกลับไม่พอ ที่จะเอาไปจ่ายค่าเล่าเรียน มันก็เลยต้องขอทุนจากศาสนาจักรมาร่ำมาเรียน และก็ทำงานให้กับศาสนาจักรไปด้วย แต่การเรียนศาสนา มันก็ไม่ใช่ทางของบักไม้เลยสักนิด นั่นก็เพราะว่ามันไร้ศรัทธา ตั้งแต่วันที่มันลงโทษพระเจ้าในวันนั้น มันก็เลยตัดสินใจว่าจะลาออกจากทางธรรมเพื่อจะไปใช้ชีวิตแบบฆราวาสเพราะถ้ายังเรียนศาสนาต่อไปเกรงว่าจะเสียเวลาเป ล่าๆแต่บาทหลวงรูปนี้ก็ไม่ยอมไม่ยอมที่จะให้บักไม้กลับไปเป็นคารวาสเพราะไม่อยากจะเสียบุคลากรที่อัดแน่นไปด้วยความรู้ความสามารถแถมศาสนาจักรก็จะเสียตังค์ฟรีๆอีกต่างหากพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้ามึงจะลาออกกูจะทำเรื่องขอคืนตังค์ที่มึงใช้ในการเล่าเรียนเพราะมึงดังแล้วแยกวงเออเลี้ยงเสียข้าวสุกเอาอะไรวะและถ้ามึงไม่อยากจะเป็นหนี้ก็ต้องทำตามที่กูสั่งด้วยการไปเข้าคอร์สเรียนวิชาไล่ผีซึ่งเป็นหลักสูตรขั้นสุดยอดของการจะเป็นซุปเปอร์บาทหลวงก็คือบักไม้จะต้องเข้าคอร์สเรียนวิชาพลังเวทให้จบและพอจบแล้วมันอยากจะเป็นซุปเปอร์บาทหลวงต่อหรือจะเป็นเพียงแค่ลูกสมุนกี้กี้ก็สุดแล้วแต่จะเลือกเออมึงจะไปเรียนพลังเวทหรือว่าอยากจะเป็นหนี้หัวโตนั่นแหละครับในเมื่อบักไม้ไม่อยากจะเป็นหนี้หัวโตมันก็เลยมาที่วาติกันประเทศอิตาลีเพื่อจะมาเรียน skill การไล่ผีปีศาจตามที่พระอาจารย์ต้องการและก็อย่างที่คิดบักไม้ที่มีแต่ความสงสัยและต่อต้านเรื่องแฟนตาซีก็รู้สึกอีหยังวะกับการเรียนการสอนเป็นอย่างมากมันก็เลยพูดจาในเชิงวิทยาศาสตร์สวนใส่หลวงพ่อรูปนี้ที่มีชื่อว่าเซเวียที่ตอนนี้กำลังอธิบายเกี่ยวกับอาการผีเข้าคนทำให้หลวงพ่อเซเวียอารมณ์ขึ้นและคิดว่าบาทหลวงหน้าอ่อนคนนี้น่าจะเป็นคนที่หัวรั้นหัวแข็งและก็ไม่เชื่อในเรื่องของภูตผีปีศาจอย่างแน่นอนหลวงพ่อเซเวียก็เลยบอกให้บักไม้ไปหาหลวงลุงที่ชื่อลูคัสซึ่งเป็นซูเปอร์บาทหลวงที่ไล่ผีมาแล้วมากมายแบบนับไม่ถ้วนนั่นก็เพื่อติดตามดูพฤติกรรมและก็จะได้เห็นจะๆเต็มๆตาว่าผีปีศาจนั้นมีจริงๆไม่ติงนางเออถ้าอยากจะเจอของจริงกูแนะนำให้ไปอยู่กับหลวงลุงและก็ไม่รอช้าบักไม้ขี้สงสัยก็มาหาหลวงลุงลูคัสตามที่พระอาจารย์เซเวียนแนะนำซึ่งหลวงลุงก็เป็นพระนักปราบผีที่ค่อนข้างจะอินดี้และแหวกแนวแตกต่างจากพระนักปราบผีทั่วไปเพราะมีสไตล์เป็นของตัวเองเออก็หนูเป็นตัวของตัวเองหนูผิดตรงไหนและในวันนี้หลวงลุงก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการพอดีเธอมีชื่อว่าโรซาเลียเรียกสั้นๆว่าน้องเลียน้องเป็นเด็กสาวอายุสิบหกที่กำลังท้องแก่และคนที่เป็นพ่อของเด็กในท้องก็คือป้าป้าแท้ๆของเธอแต่ตอนนี้ป้าป้าก็หายตัวไปเพราะรับบ่ได้กับสิ่งที่ทำเนื่องจากมันอ้างว่ามันไม่ได้เป็นคนทำแต่ถูกปีศาจเข้าสิงและสวแกกับน้องเลียแบบตายอดตายอยากแม่งปีศาจแบบนี้ก็มีด้วยแต่เรื่องรายละเอียดพวกนี้บักไม้มันก็ไม่รู้เราเพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้เหมือนกันเออใครมันจะไปรู้วะจากนั้นน้องเลียก็เล่าอาการว่าตอนนี้มีปีศาจหนึ่งตัวอยู่ในร่างกายของเธอและที่เธอรู้ว่ามีมันก็เพราะว่ามันคุยกับเธอตลอดแบบพูดในหัวงุ้งงิงงุ้งงิงเออแม่งโคตรน้ำคานซึ่งหลวงลุงที่มีประสบการณ์การปราบผีมาทั้งชีวิตก็มั่นใจว่าเสียงที่น้องเลียได้ยินมันคือเสียงของปีศาจแน่นอนและก็ไม่รอช้าหลวงลุงก็เริ่มทำการทดสอบเจ้าปีศาจร้ายตัวนี้ด้วยการให้น้องเลียลองเดาดูซิว่าถุงที่บักไม้ถือมันมีอะไรอยู่ข้างในน้องเลียก็ตอบว่ามีแบงค์หนึ่งดอลลาร์อยู่ในถุงเพราะคุณปีศาจบอกมาแบบนั้นและก็จริงๆนะครับมีแบงค์หนึ่งดอลอยู่ในถุงจริงๆแต่ถึงจะตอบได้บักไม้ก็ไม่ได้รู้สึกว้าวหรือเชื่อเรื่องนี้เลยสักนิดเพราะนักมายากลฝึกหัดก็ยังทำได้มากกว่านี้เลยเม่งเอ้ยปีศาจโดนบูลลี่บักปีศาจเมื่อรู้แบบนั้นก็เลยของขึ้นและทำท่าทางตาเหลือกตาปลิ้นพร้อมกับเปล่งเสียงพูดมาเป็นโทนเสียงของผู้ชายแถมยังเพิ่มเอ็กโคเข้าไปด้วยเออพลังเสียง surround แปดดอกแต่ในขณะที่กำลังเข้าได้เข้าเข็มจู่ๆมิจฉาชีพก็โทรมาแจ้งกับหลวงลุงว่ามีพัสดุตกค้างที่ไปรษณีย์ทำให้หลวงลุงโคตรจะงงและบอกว่ากูไม่เคยส่งของอะไรทั้งนั้นเพราะวันๆมัวแต่ยุ่งอยู่กับผีเออแม่งโทรมาไม่ดูเวล่ำเวลา ตากูจะหลุดออกจากเบ้าอยู่แล้วจากนั้นหลวงลุงก็ทำการสวดคาถาและพยายามถามบักปีศาจที่กำลังตาเหลือกตาปลิ้นว่ามึงชื่ออะไรนั่นก็เพราะว่าถ้าหากได้ชื่อแท้จริงของปีศาจมันจะถูกขับไล่ได้อย่างง่ายดายเพราะจุดอ่อนของปีศาจก็คือชื่อของมันนั่นเองแม่งปีศาจอะไรวะกลัวชื่อตัวเองและก็แน่นอนบักปีศาจที่ไม่อยากจะถูกขับไล่ก็ทำเป็นปากแข็งและไม่บอกชื่อเสียงเรียงนามแน่นอนเออบอกให้โง่สิหลวงลุงก็เลยหงุดหงิดและสวดคาถาใส่มันไม่หยุดทำให้บักปีศาจอ่อนกำลังและเลือกที่จะหลบซ่อนอยู่ในตัวของน้องเลียเหมือนเดิมแม่งดื้อด้านจริงๆจากนั้นหลวงลุงก็บอกว่าปีศาจแต่ละตัวไม่ใช่ว่าจะปราบง่ายๆเพราะบางเคสต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่ามันจะยอมบอกชื่อแถมพอถูกขับไล่มันก็ไม่ได้หายไปจากโลกเพราะมันก็หาเหยื่อรายใหม่เพื่อเข้าสิงและกวนประสาทเหมือนเดิมก็คือการปราบผีปีศาจจะเป็นอะไรที่ไม่จบไม่สิ้นแบบ infinity เพราะปีศาจมันดื้อทุกตัวเออถ้ามึงจะทำงานนี้รับรองว่าจะมีปีศาจมากมายมาเป็นลูกค้าของมึงแน่นอนแม่งเอ้ยงานแต่ละอย่างทำศพงี้ปราบผีงี้กูละปวดหัวจริงๆแต่ถึงบักไม้จะได้เห็นการปราบผีแบบใกล้ชิดมันก็ยังไม่เชื่อเพราะสิ่งที่เห็นเมื่อกี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดธรรมชาติหรือมีอภินิหารที่บ่งชี้ว่าน้องเลียถูกผีเข้าจริงๆเออสิ่งที่กูเห็นก็มีแต่คนประสาทแดกอ้าวอะไรวะเวลาต่อมาบักไม้ก็บังเอิญมาเจอกับสาวสวยคนนี้ที่มีชื่อว่าแองเจลีนเรียกสั้นๆว่าน้องลีนซึ่งเธอก็เป็นนักข่าวที่แฝงตัวมาหาข่าวในคอร์สเรียน skill ปราบผีเพราะในอดีตน้องชายของน้องลีนอ้างว่าโดนผีเข้าและถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลบ้าซึ่งหลังจากนั้นไม่นานน้องชายของเธอก็ตายเพราะอาการผีเข้าทำให้น้องลีนสงสัยและอยากจะรู้ว่าผีปีศาจมันมีจริงๆหรือเปล่าเออยังไม่เคยเจอเคยเจอสักทีเวลาต่อมาบักไม้ก็กลับมาที่ห้องเพื่อจะพักจะผ่อนเพราะเหนื่อยจากเรื่องอีหยังว่ามาทั้งวันแต่พอมันถอดเสื้อมันก็ได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งในกระเป๋าเสื้อบางไม้ก็เลยล้วงกระเป๋าจนได้เห็นว่ามันคือสร้อยข้อมือประหลาดที่มันเคยเห็นในข้อมือของศพผู้หญิงที่มันทำศพให้ตอนต้นเรื่องแล้วก็เห็นสร้อยข้อมืออันนี้อยู่ในข้อมือของน้องเลียที่เพิ่งจะโดนผีเข้าเมื่อกี้แต่ตอนนี้ก็ดันมาอยู่ที่มันเฉยเลยเออแม่งมาได้ไงวะแต่บักไม้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะมันก็คิดว่าตอนช่วงที่น้องเลียกลายร่างเธอคงจะแอบเอามาใส่เออมันเป็นช่วงชุลมุนบักไม้ก็เลยเก็บความสงสัยมาถามกับน้องเลียว่าหนูได้เอาสร้อยข้อมืออันนี้มาใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อของกูหรือเปล่าน้องเลียก็บอกว่าในช่วงแปลงร่างกูจะจำอะไรไม่ได้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าปีศาจน่าจะเป็นคนทำแน่นอนเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันบักไม้ที่ไม่เชื่อเรื่องนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยถามน้องเลียตรงๆว่าพ่อของเด็กในท้องคือป้าป๊าแท้ๆของหนูใช่ไหมและด้วยการพูดแทงใจดำก็ทำให้น้องเลียของขึ้นและทำท่าแปลงร่างเหมือนเดิมแถมพอแปลงร่างเสร็จน้องเลียเสียงแอคโคก็ถามบักไม้ว่ามึงจำศพผู้หญิงคนนั้นที่ใส่สร้อยข้อมืออันนี้ได้ไหมเพราะเมื่อกี้มันฝากมา good morning มึงจากนรกทำให้บักไม้โคตรจะงงเพราะไม่รู้ว่าน้องเลียรู้เรื่องนี้ได้ยังไงแต่เท่านั้นยังไม่พอเพราะจู่ๆน้องเลียเสียงแอคโค ก็ทำท่าทางยั่วยวนบักไม้พร้อมกับบอกให้บักไม้มาสแวกแก้กับเธอแบบตายอดตายอยากนั่นก็เพื่อปั่นบักไม้ที่ไม่เชื่อเรื่องแฟนตาซีแถมยังเรียกบักไม้ว่าผู้สงสัยอีกด้วยเออมึงคือเจ้าหนูจำไม่หลวงลุงที่เริ่มจะรำคาญกับปีศาจเลอะเทอะตัวนี้ก็เลยสวดคาถาบทใหญ่แบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือทำให้บักปีศาจทนไม่ไหวและคายหมุดตะปูออกมาจากปากแบบอันแล้วอันเล่าบักไม้ที่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งงงมากกว่าเดิมเข้าไปอีกเพราะไม่รู้ว่าน้องเลียจะแดกตะปูเข้าไปทำไมเออของกินตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไม่แดกแดกตะปูเฉยแต่ถึงตะปูจะออกมามากมายปีศาจตัวนี้ก็ยังไม่ออกและก็ยังหลบซ่อนอยู่ในตัวของน้องเลียเหมือนเดิมแม่งดื้อด้านจริงๆแต่ถึงบักไม้จะได้เห็นผีปีศาจแบบ exclusive มันก็ยังไม่เชื่อและบอกว่าน้องเลียน่าจะเป็นบ้าที่บ้าถึงขนาดแดกตะปูเพื่อจะให้ลูกที่อยู่ในท้องไปเกิดใหม่มันก็เลยแนะนำหลวงลุงว่าควรจะให้น้องเลียไปหาหมอที่โรงพยาบาลส่วนหลวงลุงน่ะก็ควรจะไปหาจิตแพทย์เหมือนกันอ้าวอยู่ดีๆก็หาว่ากูบ้ามึงนั่นแหละบ้าบักเปิกเวลาต่อมาหลวงลุงกับบักไม้ก็ออกมาปราบผีแบบ เดลิเวอรี่ เพราะลูกค้าไม่สะดวกมาหาจากนั้นลูกค้าซึ่งเป็นเด็กชายคนนี้ก็เล่าว่าเมื่อคืนหนูฝันถึงตัวล่อล่อที่ว่าก็คือม้าตัวเมียสแวกแก้กับลาตัวผู้และออกมาเป็นล่อแต่ก็ไม่ได้ฝันถึงเฉยๆเพราะมันก็ทั้งกัดทั้งกระทืบจนทำให้หนูมีแผลเต็มตัวไปหมดทั้งที่ตอนหนูโดนกระทืบมันอยู่ในความฝันแท้ๆทำให้หลวงลุงหัวเราะกาเพราะยังไม่เคยเจอลูกค้าคนไหนโดนล่อกระทืบแบบนี้มาก่อนเออมีแต่เคสแปลกๆหลวงลุงก็เลยเอาหมอนของเด็กคนนี้มาชำแหละเพื่อจะดูซิว่าในหมอนใบนี้มีอะไรหรือเปล่าและมันก็ทำให้หลวงลุงมาเจอกับเจ้ากบประหลาดที่แอบอยู่ในหมอนหลวงลุงก็เลยบอกว่าไอ้นี่แหละคือปีศาจทำให้บักไม้โคตรจะงงเพราะไม่คิดไม่ฝันว่าปีศาจที่เข้าสิงคนมากมายมันก็เป็นแค่กบตัวหนึ่งอันหน้าตาแม่งโคตรน่ารักและก็ไม่รอช้าหลวงลุงก็เอากบตัวนี้มาปิ้งย่างพร้อมกับสวดกุศลธรรมมาให้กับเจ้ากบดวงสวยตัวนี้และในขณะที่บักไม้กำลังเมินจู่ๆเด็กน้อยคนนี้ก็กระซิบบอกอะไรบางอย่างกับมาม้าแถมยังมองหน้าบักไม้เหมือนกับว่ากำลังพูดถึงมันทำให้บักไม้ยิ่งงงมากกว่าเดิมเข้าไปอีกแม่งเอ้ยกูเจอแต่คนบ้าซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้บักไม้ยิ่งแน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันคือเรื่องแหกตาแน่นอนแถมบักไม้น้ำเมินก็ยังมาเจอกับกบในกระเป๋าของหลวงลุงและก็มาเจอกับกบมากมายในบ่อเลี้ยงปลาซึ่งอยู่ตรงหน้าบ้านของหลวงลุงนั่นแหละและมันก็เป็นเครื่องตอกย้ำว่าหลวงลุงรูปนี้คือมิจฉาชีพอย่างแน่นอนเออจับกบจากบ้านตัวเองเพื่อเอาไปหลอกลวงชาวบ้านชาวช่อง create สุดๆแต่บักไม้หน้าเมินก็ยังไม่ทันได้คุยกับหลวงลุงมิจฉาชีพจู่ๆหลวงลุงก็ได้รับสายจากโรงพยาบาลมาตอนนี้น้องเลียอาการหนักและกำลังอาละวาดในโรงพยาบาลหลวงลุงเมื่อรู้แบบนั้นก็รีบมาที่โรงพยาบาลทันทีแต่ถึงหลวงลุงกับบักไม้จะมามันก็ไร้ประโยชน์เพราะในคืนนั้นบักปีศาจตาเหลือกตาปลิ้นก็ใช้พลังความเบียวเอาชีวิตของน้องเลียไปได้เฉยเลยทำให้หลวงลุงเสียอกเสียใจและสูญเสียศรัทธาจากที่ศรัทธาต่อพระเจ้ามาทั้งชีวิตนั่นก็เพราะพระเจ้าไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยอากูเหนื่อยอยู่คนเดียวและหลังจากที่น้องเลียตายได้ไม่กี่นาทีบักไม้ก็ได้รับข่าวร้ายว่าตอนนี้ป๊าป๊ากำลังโคม่าจากอาการเส้นเลือดในสมองบึ้มทำให้บักไม้เสียอกเสียใจ แล้วก็รีบจองตั๋วเครื่องบินเพื่อจะรีบไปเยี่ยมป้าป๊าก่อนที่ป้าป๊าจะไปเกิดใหม่แต่พอใกล้จะขึ้นเครื่องเครื่องบินทุกเที่ยวบินก็โดนยกเลิกเพราะตอนนี้ภูเขาไฟประทุจนทำให้เกิดควันมากมายเครื่องก็เลยขึ้นไม่ได้แม่งเอ้ยตั้งนานมึงก็ไม่ประทุจะมาประทุอะไรตอนนี้และในเมื่อไปไหนไม่ได้บักไม้ก็เลยกลับมาที่ห้องและโทรไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะถามว่าตอนนี้ป๊าป๊าเป็นยังไงบ้างแต่ก็ยังไม่ทันได้คุยกับหมอจู่ๆป๊าป๊าของบักไม้ก็ดันพูดอยู่ในสายและบอกกับลูกชายสุดที่เลิฟว่ามันทำร้ายพ่อช่วยพ่อด้วยลูกเอ๋ยอ่านแล้วกูจะไปช่วยยังไงแต่ก็คุยกันได้ไม่กี่คำจู่ๆคุณหมอก็เข้ามาในสายและบอกว่าเสียใจด้วยครับป๊าป๊าของมึงตายเมื่อหกชั่วโมงที่แล้วทำให้บักไม้โคตรจะงงเพราะเมื่อกี้ป๊าป๊ายังขอความช่วยเหลืออยู่เลยอ่านแล้วเมื่อกี้ใครมันพูดวะแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะบักไม้น้ำเมินก็เหมือนจะได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ตรงหน้าห้องซึ่งมันก็คือเสียงสร้อยข้อมือที่บักไม้เอาไปคืนให้กับน้องเลียในวันนั้นแต่ตอนนี้มันมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วบักไม้ที่คิดว่าน่าจะมีคนแกล้งก็เลยวิ่งออกมาข้างนอกเพื่อจะหาว่าใครกันนะที่กำลังมาเล่นตลกกับมันแต่มันก็ดันมาเจอลอดตัวใหญ่ที่มีตาสีแดงเหมือนกับที่เด็กคนนั้นเล่าให้ฟังว่าเจอในฝันแต่ก็เห็นแค่แวบเดียวมันก็หายไปบักไม้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้น้องลีนที่เป็นนักข่าวฟังแถมยังพาน้องลีนมาหาเด็กชายดวงสวยที่อ้างว่าโดนลอดตาแดงกระทืบในความฝันนั่นก็เพื่อจะถามเด็กคนนี้ว่าวันนั้นมึงซุบซิบกับเด็กแม่เรื่องอะไรเด็กแม่ก็เลยบอกว่าลูกของกูกระซิบว่าป้าป้าของมึงจะตายเออพ่อมึงตายอ้าวมึงรู้ได้ยังไงวะบักไม้มารู้แบบนั้นก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญมันก็เลยรีบมาหาหลวงลุงแต่มันก็ได้มาเจอกับหลวงลุงที่ตอนนี้มีอาการแปลกๆและดูเหมือนจะไม่ปกติเพราะหลังจากที่หลวงลุงสิ้นศรัทธาเขาก็โดนปีศาจตัวที่ปลิดชีวิตน้องเลียเข้าโจมตีทำให้หลวงลุงที่เคยปราบผีปีศาจมาทั้งชีวิตไม่ใช่หลวงลุงคนเดิมอีกต่อไปซึ่งหลวงลุงที่ยังไม่โดนครอบงำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บอกให้บักไม้รีบไปบอกเรื่องนี้กับพระอาจารย์เซเวียและขังกูไว้ในบ้านเพราะดูทรงแล้วอีกไม่นานกูจะต้องแปลงร่างแน่นอนเออกูจะเปลี่ยนจากซูเปอร์บาทหลวงมาเป็นซูเปอร์ปีศาจและบางไม้ที่โคตรจะงงก็เลยต้องรีบแจ้งมาที่โบสถ์เพื่อจะมาบอกกับพระอาจารย์เซเวียว่าตอนนี้หลวงลุงนักปราบผีกำลังจะกลายร่างเป็นผีซะเองแต่หลวงพ่อเซเวียก็ดันไม่อยู่เพราะมีกิจนิมนต์ที่ต่างประเทศพอดีเออพระอาจารย์กิจนิมนต์รัดตัวและในเมื่อไม่มีทางเลือกมันก็ทำให้บักไม้ที่รู้สึกอีหยังว่ากับเรื่องทั้งหมดต้องมาทำการไล่ผีออกไปจากตัวของหลวงลุงแบบที่มันก็ยังเชื่อเครื่องไม่เชื่อเครื่องเออกุละปวดหัวจริงๆจากนั้นบักไม้ก็เข้ามาหาหลวงลุงแบบตัวตัวโดยที่มีน้องลีนแอบดูเราอยากจะรู้ว่าการไล่ผีเขาทำกันแบบไหนเออขอแอบส่องหน่อยซึ่งตอนนี้หลวงลุงที่โดนปีศาจครอบงำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็รอที่จะเจอกับบักไม้เหมือนกันและก็ไม่รอช้าบักปีศาจหน้าเมินก็พยายามพูดแทงใจดำบักไม้เกี่ยวกับเรื่องการตายของป้าป๊าและหมามาแถมมันยังเคลมอีกว่าการตายของป้าป๊าและหมามาคือฝีมือของมันนั่นก็เพื่อให้บักไม้รู้สึกโกรธแค้นและใช้อารมณ์มากกว่าการใช้สติแต่ก็คุยได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆบักปีศาจก็ทำการกางแขนหลวงลุงแบบแอนไปข้างหลังเหมือนกับเล่นโยคะทำให้หลวงลุงกลับมามีสติเพราะปวดแขนเขาก็เลยบอกกับบักไม้ว่ามึงจับกูมัดเดี๋ยวนี้เพราะกูไม่ชอบเล่นโยคะเออปวดข้อปวดกระดูกและก็ไม่รอช้ บักไม้กับน้องลีนก็รีบเข้ามาล็อกแขนล็อกขาหลวงลุงทันทีและพอล็อกเสร็จหลวงลุงก็เริ่มเข้าสู่โหมดแปลงร่างและทำหน้าทำตาให้น่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงบักไม้ที่เห็นแบบนั้นก็เลยสวดคาถาไล่ผีตามตำราแต่ถึงจะสวดไปก็ไร้ประโยชน์เพราะผู้ที่จะขับไล่ปีศาจรายได้ก็คือผู้ที่มีความศรัทธาแบบเต็มเปี่ยมทำให้ปีศาจตัวนี้ไม่เป็นอะไรแถมยังสวดคาถาตามบักไม้เพื่อกวนประสาทมันอีกด้วยแม่งสวดเก่งกว่ากูอีกจากนั้นบักปีศาจก็เล่าถึงการงอไม้กางเขนที่บักไม้ลงโทษพระเจ้าเพื่อให้บักไม้หน้าเหมินรู้สึกสิ้นหวังมากกว่าเดิมและในขณะที่ทุกอย่างกำลังตึงเครียดบักปีศาจพูดมากก็ใช้พลังที่มีแต่การกับเชือกที่มัดมันเอาไว้แล้วก็รีบพุ่งพรวดเข้ามานวลเนียกับน้องลีนเออกูอยากจะสวายแก๊กบักไม้เทแบบนั้นก็ไม่ยอมที่จะให้น้องลีนถูกสวายแก๊กต่อหน้าต่อตามันก็เลยเข้ามานัวเนียกับบักปีศาจตัวนี้แทนเอาอย่าบอกนะว่ามึงจะยอมโดนสวายแก๊กแทนแต่ถึงบักปีศาจตัวนี้มันจะเลวร้ายแค่ไหนมันก็ไม่ได้ชอบสวายแก๊กกับผู้ชายทำให้ดาของบักไม้ปลอดภัยเออค่อยยังชั่วจากนั้นบักปีศาจก็ถามบักไม้ว่ามึงเชื่อว่ามีปีศาจหรือยังนั่นก็เพื่อที่มันจะได้เข้าครอบงำร่างของบักไม้เนื่องจากมันคิดว่าร่างของบักไม้ยังหนุ่มยังแน่นและสามารถทำอะไรได้มากกว่าร่างของหลวงลุงแน่นอนร่างนี้ไม่ไหวแล้วเพราะไส้กรอกของหลวงลุงใช้การไม่ได้บักไม้ที่ไม่ได้โง่ก็บอกว่ากูเชื่อแล้วว่ามึงมีอยู่จริงๆนั่นก็เท่ากับว่าถ้ามึงมีจริงพระเจ้าก็ต้องมีจริงเช่นกันและด้วยคำพูดนี้ก็ทำให้บักไม้ที่เคยเป็นคนขี้สงสัยเป็นคนสิ้นศรัทธาลามาเป็นคนที่มีศรัทธาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และก็ไม่รอช้าบักไม้ก็ใช้นิ้วที่มันเคยงอไม้กางเขนดัดไม้กางเขนงองอให้กลับมาเป็นไม้กางเขนปกติอีกครั้งจากนั้นก็ทำการสวดคาถาแบบชัดถ้อยชัดคำใส่บักปีศาจพูดมากตัวนี้พร้อมกับถามว่ามึงชื่ออะไรนี่และด้วยความศรัทธาก็ทำให้อำนาจของพระเจ้าสาดส่องลงมาหาบักไม้และเมื่อทำให้บักปีศาจที่ปากหนักเรื่องชื่อแต่ปากมากเรื่องชาวบ้านยอมบอกว่าชื่อของมันคือบาอาวซึ่งเป็นปีศาจต้นแบบในฮีโร่เกมฮอนที่มีชื่อว่าบาฟากอและบักบาอาวก็เป็นปีศาจแห่งความขี้เกียจขี้คร้านถ้าให้นับเลเวลก็น่าจะประมาณ mini boss ไม่ถึงกับบอสแต่ก็ไม่ได้กากแบบลูกสมุนกี้กี้ก็คือไม่ได้ปราบง่ายๆแต่ถึงจะปราบยากมันก็พอจะปราบได้เพราะตอนนี้ได้ชื่อมาแล้วเออก็มึงบอกเองแล้วก็นั่นแหละครับการได้ชื่อมาแบบนี้ก็ทำให้คาถาพุ่งตรงมาที่บักบาอาวปีศาจขี้คร้านแบบเต็มๆทำให้บักบาอาวหน้าเมินสูญเสียพลัง buff และคงจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีเพื่อจะสะสมพลังให้มากพอที่จะกลับมาปั่นป่วนโลกมนุษย์อีกครั้งเออขอเวลากลับไปชาร์จแบตแป๊บหนึ่งและหลังจากเหตุการณ์นี้บักไม้คนหน้าเมินก็ไม่เมินอีกต่อไปเพราะหลังจากนั้นมันก็ตัดสินใจที่จะเป็นซุปเปอร์บาทหลวงแบบเต็มตัวเพื่อจะใช้ skill ที่ร่ำเรียนมาในการต่อสู้กับปีศาจที่วนเวียนอยู่บนโลกนี้แบบไม่จบไม่สิ้นซึ่งหนังเรื่องนี้ก็สร้างมาจากเรื่องจริงของบาทหลวงไมเคิลโควาที่มีตัวตนจริงๆและก็มี skill ไล่ผีจริงๆเพราะหนังมันบอกมาแบบนี้เออนานๆทีนะเรื่องผีเพราะกูกลัวและเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ